สายเทคนิคการแพทย์ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมมี 5 งานที่น่าสนใจมาฝาก ตำแหน่งแรกครับ นักเทคนิคการแพทย์ที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International ซึ่งเขานะครับก็เป็นโรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางทุกสาขาครับ ตำแหน่งที่ 2 ครับ นักเทคนิคการแพทย์ที่โรงพยาบาลรามคำแหง โดยที่นี่นะครับก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ให้บริการรักษาผู้ป่วยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ Medical Technologist ที่บริษัท National Healthcare Systems จำกัด ซึ่งก็เป็นผู้ให้บริการทางการแพทย์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการ ผ้าโรงพยาบาล และอื่นๆ ตำแหน่งที่ 4 ครับ Medical Technologist ที่บริษัท TH Health จำกัด โดยเขานะครับก็ดำเนินธุรกิจขายส่งสินค้าทางเภสัชภัณฑ์และทางการแพทย์ และตำแหน่งสุดท้ายครับ นักเทคนิคการแพทย์ ที่บริษัทพระราม 2 Medical Group จำกัดสำนักงานใหญ่ ซึ่งก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังโรงพยาบาล PMG โดยทุกคนนะครับสามารถค้นหางานสายนี้เพิ่มเติมได้ที่ JobThai ครับ ส่วนใครที่สนใจ 5 งานที่เราเอามาฝากนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ Bio หน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ